อีกแก สิทธิมนุษยชนน่ะ ความเหลื่อมล้ำอ่ะ บ้านใครเป็นบ้านใครมารยาทไม่ไม่มีไงวะ ฮะคนเราทำไมมันเป็นอะไรกันวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้าอะไรครับเนี่ย
ไกลๆหน่อยครับช่วงนี้โควิดอยู่ social distance
บ้านพี่อยู่ไหนครับ
ฝั่งขนน
แล้วบ้านน้องครับ
อยู่ฝั่งนี้อะ
อาบน้ำกัน
เจอกันทุกทีเฮ้ยยามหมู่บ้านนี้ตลกอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้โหรบกวนได้พี่ขนของเสร็จแล้วจอดถนนเมนหน่อยนะครับผมรบกวนเพื่อนบ้านเขาขอบคุณครับ
ไข่วะเนี่ยไอ้ยามตัวนี้ค่าจ้างมันเท่าไหร่วะเนี่ย
คุณมาจอดรถหน้าบ้านผมเงี้ยจอดรถอย่างนี้ได้ไงนี่บ้านผม
โอ้โหตัวนี้มันทำตัวงิ่งงังงิ่งงังใครเรียกพี่รปภเข้ามาเมื่อกี้ฮะเราเหรอ
เออผมเองอะ
เก๋า
ก็ได้อยู่อะ
เอ้ยอย่ามางิ่งงังงิ่งงังเอ้ยอย่าอย่าโดนตัวอย่ามาโดนทัวกฎหมายก็มีคุ้มครองอยู่หน้าบ้านใคร
หน้าบ้านผม
อันนี้รถใคร
รถคุณ
อ่ะก็จบไปก็แค่นั้นจะอะไรนักหนาเนี่ยอยากมีปัญหาใช่ไหม
ก็อยากมีอยู่อะ
อ่ะได้มึงเจอกู เสียงอะไร
เสียงแมวตกใจ
ผิดเสียงกูไอ้ไฟ
ตากูมั่งตอบไม่ถูกนะ
อ่ะ
กูตีหัวมึงกี่ที
สิบที
อ่ะมึงตีกูทีหนึ่ง
เอา มึงเล่นเพื่อที่จะโดนตีกระบาลกันเลยไอ้
กูกำไรกูกำไรสิบทีแล้วไง
ไอ้นี่ เล่นจนกูหิวน้ำแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บเรียกพวกแป๊บ รอตึงเหรอเคลียร์ทิ้งเดี๋ยวส่งโลไปให้รอแป๊บ
หลังไหนวะ
เฮ้ยน้องเปิดเปิด เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ หลังไหนมันห้าวอ่ะบวกอย่างเดียวอ่ะบอกให้เลยเฮ้ย
อ๋อใจเย็นพี่ใจเย็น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 ครับบ้านที่พวกพี่มาหาครับเขากดห้ามรบกวนด้วยระบบ Do Not Disturb จาก KATSAN แอปพลิเคชันครับ
งั้นกลับ
เฮ้ยว่าไงวะเข้ามาเลยดิ
เข้าไม่ได้พี่
อ้าวทำไมวะ วิสัยทัศน์มันต้องดี
ยังไง
อุบ้านแบบนี้เนี่ย
ยังไง
ซื้อแพงไง
ยังไง
ซื้อแพงแล้วต้อง
นี่เพื่อนมานะกูจับนี่กูสอกปึ๊กเบ้าตามึงแตกอะนะ
โอ้ยเก่งผมเชื่อว่าคุณเก่งอยู่แล้วครับ
แล้วมึงไม่ย้ายรถนะ
ผมได้แป๊บเดียวเลยเดี๋ยวจัดให้เลย
ของ
ไปเลยพี่วิสัยทัศน์มันต้องเฟี้ยว ครับผมครับ ไป
ไม่ว่าจะหมู่บ้านเก่าหรือใหม่ก็ทันสมัยและปลอดภัยได้ด้วยระบบ KATSAN แอปพลิเคชันบอกกรรมการหมู่บ้านติดนะครับ